อ้าว ครับว่าไงครับไดมอนด์เฮด
ไม่มีอะไรครับพี่
อ๋อคือเจ้าครับ100 ใบไหมครับ ต่อเลยครับ
เมื่อวานแบบตอนที่ทางที่ประกาศใช่ไหมครับคือ
ไม่จะขี้ฟ้องทุกเรื่องเลยไง
ทิ้งเคส
จะฟ้องทุกเรื่องเลยไง
ก็ทิ้งเคส
ทำไมจะตามหาโคอีไม่ได้เลยไง
ไปช่วยเพื่อนดี
จะตามหาโคอีไม่ได้เลยไง
เพราะผมจะโดนโมคะ
ทำไมปกป้องไง
ใช่อันนี้ทราบครับเพราะว่าหลังจากที่เขาแจ้งมาๆใช้เวลาหลายชั่วโมง
กดวอลรัว
มั่วอ่ะมั่ว
ไม่มั่วเรื่องจริงอ่ะ
ตามหาหลักฐาน
พอถามถึงโคอีนี่กดวอลยิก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 อ่ะ
มันก็เป็นการแจ้งเท็จ
ก็แอบชอบมันก็ได้แค่รอบแรกไงแต่แอบแซบมันก็ได้หลายรอบไง
ถึงได้ปะล่ะก็แบ่งกัน
ไม่ก็ขอแค่แซบอีกรอบได้ไหมล่ะ
อยากรู้ว่าทำไมไม่ตรวจสอบก่อนแล้ว
ฟังเขาก่อนเถอะฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่ถาม
มันอาจจะเป็นข้อผิดพลาดไง
ครับมันก็ผิดพลาด
ข้อผิดพลาดเหมือนที่เราผิดพลาดในบางเรื่อง
คือพี่ยอมรับเลยว่า
อันนี้ผมบอกก่อนคือเขาแจ้งผมตั้งแต่กลางเลยครับตั้งแต่ตอน
แต่5 ทุ่มกว่าใช่ไหมครับ
เรียกมาเลยแอดมินอะดราม่าผบ.ตำรวจผอหมอเรียกมาให้หมดอะเอาดราม่าใหญ่เลย
เกือบชั่วโมงหนึ่งครับ ถึงประมาณเที่ยงคืน50มันเริ่มมีเคสแบบเยอะมากๆผมก็เลยจำเป็นต้องประกาศเพราะว่า ผมหากันประมาณชั่วโมงแล้วแต่ หลักฐานมันยังไม่พอครับมันยังยืนยันไม่ได้ว่าไดมอนด์เฮด
เราจะเล่นกันไดมอนด์เฮดอ่ะพี่
กลางจริงๆอ่ะ
พี่แดนพี่โนอันนั้นผมเข้าใจพี่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ก็อย่างที่บอกคือผมติดอยู่เรื่องเดียวตรงที่ว่าไอเรื่องนั้นน่ะมันเอาสกอร์คืนได้มันไม่มีใครซีเรียสหรอกไอศพที่ปล่อยไปผมก็ไม่ซีเรียสมันเสีย timing นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรอ่ะนะมันคุยกันได้เพราะมันพลาดกันเองไง
แต่
ว่าหมายถึงว่าที่
โชว์ความโตไป
ซีเรียสคือ
โชว์ไปความโตอ่ะโชว์ไป
ฝั่งนู้นอ่ะโดนปล่อยออกมาหลังจากที่เสร็จประกาศโมฆะไปอ่ะเขาอ่ะโดน unjail ออกมาจากตู้ จากที่เขาจะติดตู้30 นาทีเขามาไล่ช่วยเพื่อนเขาอ่ะ10 คนนั้น
อันนี้บอกก่อนไม่มีใคร
ผม
unjail นะครับ
ไม่กูก็ถามนะบอลมากูถามนะกูถามเขาว่าไม่ปลดเขาเหรอเขาบอกเอาไม่ปลดครับปล่อยก่อนเพราะว่ายังไม่ชัวร์
พี่แดนนี่ช่วย
กูเป็นคนถามเขาเองแดนนี่กับพี่โนเมื่อวานหน้าตู้
อันนี้สบายใจได้เลยว่าไม่
ได้กูยืนยันให้TC เสียงกันเนี่ยเขาไม่ได้ unjail
ไม่ได้ unjail ใช่ไหมครับพี่โน
ไม่มีเลยครับอันนี้ยืนยัน
ไม่มีใครได้บัตรประกันคืนใช่ไหมพี่
ไม่มีด้วยครับไม่ได้ให้ครับ อันนี้100%ครับอันนี้ไม่มีอะไรต้องปิดบังอยู่แล้ว
น่าจะติดแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รบกวนประกาศเรียกรอบที่สอง
เขาไม่อยู่เขาจะมาหลังดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มันพลิกแล้วบอลมันพลิกทำแล้วมันคุยแล้วบอล
ไม่เป็นไร
มันไม่อยู่มันไม่อยู่
ไม่เราจะรอคุยเวลาเขาเดียวหรอเราก็เนี่ยนะ
มันไม่อยู่พี่มันไม่อยู่โคอี
อันนี้เดี๋ยว คนอื่นเดี๋ยวเล่นต่อก็ได้ครับไปหาเขาต่อก็ได้เดี๋ยวขอ
1166ขอเนื้อหน่อย
ได้
ขอเนื้อหน่อย1166
ไปหาเหมือน
รวมบ้านจินพาทุกคนไปรวมบ้านเซ็ต
ไปหาเหมือนกูอ่ะ2 ชั่วโมงอ่ะไปหาเหมือนกูเลย
อย่างเงี้ยมึงไม่ได้ประโยชน์
แล้วก็
หาหรอกหาทั้งวันแล้ว
มึงด่าใครเนี่ยบอส
มีฮาคิใครถือฮาคิอยู่บ้างครับ
ผมครับผม
เหลือแค่อันเดียวใช่ไหม
ใช่ผมเหลืออันเดียว
แล้วก็เด็กบอสครับอันนึงเป็น2
รถเมย์หน่อย
บอสด้วยเป็น2
หรือเปล่าผมไม่แน่ใจน่าแต่ถ้ามันขาดเกินเดี๋ยวจะมาซื้อต่อครับก็คือตอนนี้น่าจะ
ขอบคุณ6 เดือนจากพี่บอสนะครับคุณ4 เดือนพี่โมจินะครับคุณ9 เดือนพี่เก้าเจ้านะครับคุณกาบิดพี่เก้าเจ้านะครับ
มาพี่ ถ้ามีขาดเดี๋ยวค่อยมาซื้อครับ
เรียกมาเลยเรียกมาเลยแอดมินใหญ่พี่เอ็กเรียกมาให้หมดผบตำรวจผอหมอเรียกมาดราม่าให้หมดเลยอยากได้ดราม่าแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ เรียกมาเลย มาเลย อยากได้แบบนี้เดี๋ยวผมจัดให้
เดี๋ยวทาง Diamond Head เดี๋ยวขอรายชื่อขอสองคนครับในการถือฮาคิ จะถือได้แค่สองคน
ชินเลนครับ ไม่ใช่พี่หวังฮาวเวิร์ดหวังครับ
โอเค
และใครอีกคนอ่ะ
เอาใครดี
เฮ้ยคุณอย่ามาด่าอินเวดให้ผมได้ยินนะ
กับผมก็ได้
ผมไม่โอนะ
อินเวดมา
คนไหนผิดก็คือผิดไง
ผมต้องซื้อนะอย่านั่งรถ
อินเวดมาเนี่ย
อ๋อนี่ไงมาแล้ว
ครับ
นี่ไอแท็กเนี่ยหัวหน้าแก๊งด้วย
สวัสดีครับพี่แจ็คพี่
เดี๋ยวครับคุยเลยบอมคุยอะไรเขาคุยดิ
ไม่ครับ
สองเท้าดิสองเท้าดิ
เดี๋ยวบอสไดมอนด์เฮดมา
เขาดีนะพี่เขาอีเอ้ยเมฆมาแต่เขาอียังไม่โผล่มาเลยสัก
จริง
สองเท้าดิแท็ก
หัวไปเลย
ทำแก่
เดี๋ยว ขอ บังบอลกับ แจ็คเข้ามาข้างใน
ไอ้ฟังด้วยดิอุ้ย
แจ็คกี้มาได้
ดราม่าใหญ่โตอ่ะอยากฟังดราม่าใหญ่โตอ่ะไอ้ยมึงก็เปิดดูช่องกูอ่ะน้อง
ที่เปิดโหมดตาไฟอุจิวะเลยเนี่ยพี่แจ็ค
เออกูแบบกูเป็นคำสั่ง auto ไงมันเป็นคำสั่ง auto น้องเวลากูไปอะไรเงี้ย
คิดด้วยได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
ว่าแล้วทำไม JK ช่วยเพื่อนเก่งต้องมีคำนี้
แต่ตอนนั้นกูไม่ได้ stream นะบอล
ได้เหรอ
เออไม่เกี่ยวนะพี่ตีก็ stream ลุงก็ stream นะ ไม่น่าเกี่ยวนะคนช่วยเก่งมีอยู่สองสามคนเอง ถอดเท้าดิถอดเท้าทิ้งดิ เออหายละ เรียกมึงเรียกมายังแอดมินดราม่าใหญ่เรียกยังวันนี้ อะที่มึงชอบทำเวลาแบบระเบิดเวลามาทำงานอะ
ไม่มีแล้ว
ให้กูบอกพี่โนให้เวลาเรียกดราม่าแอดมินใหญ่มาเลยเอาแอดมินที่ใหญ่ที่สุดมาคุยกับผมตรงนี้อ่ะ ขอต่อหน้าตรงนี้
เริ่มเลยก็ได้ครับ จากเรื่องเมื่อวานนะครับ ที่มีการแจ้งทางอินเวดแจ้งว่าทางเดมอนเทสเปิดหาคีย์ครับ
พี่ มันเป็นการแจ้งหรือเป็นการสอบถามครับเพราะผม เป็นผู้บริโภคแล้ว TC เช็คให้
เออ
เรียกว่าแจ้งใช่ไหมครับ
เออ
อันเนี้ยผมยืนยันเลยนะครับว่าแจ้งแน่นอนแล้วก็ ยืนยันทุกอย่างว่าแบบ มีคนกลางฮาคิจริง
ผู้บริโภคคือคนซื้อไง
เห็นในสิ่งที่พวกผม
ก็คือคนซื้อไงผู้บริโภคก็คือคนซื้อไปใช้ไง
ว่า มีฉันนี้ฉันนี้นะ
แล้วก็ หลักๆก็เอาจริงๆก็มีคนมาแจ้งจริง ผมหา นี่นะครับแป๊บนึง
9 เดือนละ
เอาแล้วไงเอาละเอาละ มีระเบิดเวลาแน่นอนผมบอกเลย ยังไงระเบิดเวลาลูกนี้ต้องมา พรุ่งนี้ต้องทำงาน
เช็คชื่อก่อน
ดีค่ะ
ไม่เวลาคุยบอลไม่ได้ยินวะ เสือกอะอุ้ย ตรงไปอยากยุ่งอะ
เนี่ยเขาแจ้งมาจริงๆแล้วก็ ยืนยันจากปากของคนในแก๊งหลายๆคนครับว่า เขาเห็นว่าไดมอนด์เฮด กลางฮาคิที่บ้านจริง
เป็นภาพการเห็นหรือเปล่าครับพี่แล้ว ก็เลยมาถามพวกพี่ ว่าเกิน3หรือเปล่าเพราะตามจริงไดมอนด์เฮดถือได้แค่2
เอออันนี้ก็มีเหตุผล
มันเป็นการถามหรือเปล่าครับพี่
อันเนี้ยถ้าการถามเนี่ยประโยคถามกับประโยคแจ้งมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ
สุดท้ายทีซีเจ็บมั้ยนี่จะโยนมาอย่างนี้
เข้าใจครับเข้าใจอันนี้ก็เดี๋ยวอธิบายเรื่องเหตุผลแล้วก็เรื่องคำพูดกันเพราะว่า ถามเขาดูได้ครับเพราะว่าเขาแจ้งผมตั้งแต่ประมาณ 5:40 เลย
ถ้าแจ้ง TC ต้องตรวจสอบใช่ไหมครับพี่
ผมตรวจสอบเป็นชั่วโมงแล้วครับแต่ผมไม่เจอผมหาไม่เจอ
ก็ไม่เจอไงครับ แล้วที่ TC ก็ประกาศพอดี
ผมถาม ถ้าเนี้ยคือจะโยนความผิดผมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่อันนี้ ผมแค่พูดในกรณีของผม
ใช่ไง
อันเนี้ยมันไม่ใช่มันเหมือนคุณปัดความรับผิดชอบแล้วแบบเนี้ย เพราะว่า คือถ้าผมไม่ประกาศใช่ไหมมันก็
เหมือนเล่นเตะบอลเลยที่ส่งกันไปส่งกันมา
อารมณ์ประมาณนั้นคือแบบ
มีมาโวยวาย
ผมเสียหายเยอะ
ผมมองเป็นประมาทร่วมนะอันนี้ประมาทร่วมนะ
คือเห็นจริงๆใช่ไหมทุกอย่างมีหลักฐานใช่ไหมอะไรอย่างนี้ ยืนยันเขายืนยันมีทุกอย่าง ซึ่ง ผมก็ต้องประกาศตามหน้างานไปก่อนเพราะว่าไม่ใช่ว่าผมไม่หาผมหาเป็นชั่วโมงแล้วแต่ผมหาไม่เจอ ลอง
ถามทุกอย่างเลยครับ
ดูก็ได้
ถามตำรวจ ถามทุกอย่าง ถามหมดแล้วครับ เราใช้เวลาในการค้นหาหลักฐานให้หมดแล้ว ซึ่งมันก็ไม่มีครับ เพราะว่าอย่าลืมเขาเอามาจี้TC กันหลายคนเลยครับ
ใช่
ณเวลานั้น
ผมถามสมาชิกแก๊งเราไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับ เยอะ หลายคนเขาก็ยืนยันกันหมดว่าแบบมีการเปิดจริง
TC เขาก็อาจจะกลัวแบบว่าถ้าเกิดเขาไม่ประกาศ คุณก็อาจจะโวยวายออกลูกแงแบบอย่างนั้นมันอาจจะ
ไม่นะครับ
ตามมาหรือเปล่าครับ
อันนี้ผมคุยกับใครครับ
อ๋ออาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ อันนี้พูดเสียดีๆเลยป่ะที่แอคอะไรอ่ะ
กรณี เออไปแล้วครับพี่
แต่พวกผมก็ปล่อยศพปล่อยอะไรได้ไง
บัตรประกันกับอะไรพวกนี้พวกผมกำไม่ได้
แต่พวกผมก็ปล่อยศพไปหลายเคสนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เหมือน
เอาแล้ว
ถ้าจะในมุมผมนะครับจากที่ผมพิสูจน์หลักฐานมาทั้งหมดเหมือนอินเวดกุเรื่องมาเพื่อเอามาหลอกพวกผมอ่ะ
เอาแล้ว เอา แล้ว
ถูกครับ
จะทำเพื่ออะไรครับพี่
ทำเพื่อเอาชนะไง
เนี่ยถามผมไม่ได้ครับ
รู้ว่ามันไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ก็คือจากหลักฐานที่พิสูจน์มาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ มันไม่มีใครกางฮาคิบริเวณนั้นจริง ๆ ซึ่งอันเนี้ยมันถ้าพิสูจน์ตามหลักฐานเลยนะครับ อธิบายผมหน่อย เราที่เขาเห็นกลาง
แต่TC มันเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอวะว่า
ยังไงใครเป็นคนกลาง
มันเป็นคนจดอะ
ไหน เอาคนที่เห็นอะมาอธิบายได้ไหมครับ
คนที่แจ้งอ่ะ
TC มันพูดเองนะอันเนี้ยเมื่อคืนอ่ะ
ครับ
เขาเป็นคนจดเองนะเว้ย แล้วเขาก็เป็นคนยืนยันกับดัมเบิลเฮดด้วยว่า ผมไม่มีทางทำงานพลาดกันหรอกครับ ถึงจะพลาดก็พลาดแค่เล็กน้อย
ถ้าเห็น
รู้สึกเขาบอกว่ามีหลักฐานอยู่ไม่ใช่เหรอ
มีการจริง ๆ เนี่ยผม ก็ต้องไปสืบต่อว่าแบบคือหลักฐานที่ผมหามาเนี่ย มันก็
เขาโยนป่ะอย่างนี้เรียกว่าโยนป่ะ
น่าจะมีอะไรผิดพลาดอีก เพราะว่าทางอินเวดมีหลักฐานว่ากลางจริง
รบกวนตามมาให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับพี่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขอแทรกนิดนึงคือ ผมฟังเนี่ยมุมอันนี้คนกลางนะ คือเมื่อวานแดนนี่โดนบอลถามย้ำแล้วย้ำอีกว่าไม่พลาดจริงๆหรอทาง TC อ่ะอันนี้ก็เป็นคนบอกว่า TC จดไว้ครับ ไม่มีทางพลาดแน่นอน ที่ผมพูดถูกปะเมื่อคืนที่แดนนี่พูดอ่ะ ไหมอันนี้มุมคนที่ฟังเมื่อคืนนะ
เรื่องการเปิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ TC เป็นคนยืนยันเองเลยนะแดนนี่เป็นคนพูดย้ำประมาณ3 รอบพี่ เรื่องเนี้ย
ใช่ครับ เพราะแต่ที่กลางตรงนั้นอ่ะ มัน ข้อมูลที่ให้มาตอนแรกเนี่ย มันคือกลางที่บ้านถูกไหมครับ
มันมีกลางจริงครับมันมีกลางจริง
ที่บ้าน
คนละเวลาไม่
ใช่คนละเวลา
แต่นี่อาจจะสับสนเรื่องเวลา
ตอนตีหนึ่งมันเป็นตรงที่
ไอ้ตึกลุง
ใกล้
พาวกลางเมืองครับ
ตึก24
ใช่ใช่
ตึก24แล้วก็ไปแถว
ใช่แล้ว
ตึกลุงครับ
แล้วบอลก็แวะมาโคตรบ่อยแล้วก็มาถามคำถามเดิมนี้ก็ยืนยันคำถามเดิมอันเนี้ย ใช่ปะที่บอลแวะมาบ่อยๆใช่ปะที่มึงมาถาม
นั่นแหละพี่ก็ไอเปิดที่บ้านอ่ะมันมีจริงแต่ว่าเวลามันยังไม่ข้ามเที่ยงคืน
ทีซีเป็นคนตอบมึงเมื่อคืนกูเป็นพยานให้มึงได้อันเนี้ย
ใช่ครับ
อันนี้ผมเข้าใจแต่ว่า มันมีมูลมาจากอินเวดไงพี่อินเวด เขาพยายามที่มาร้องเรื่องนี้ไง แรงกดดันไงของทีซีอ่ะ
อันเนี้ยผมจะอธิบายเรื่อง บทลงโทษก่อน
แจ็คกี้9หนูอาแจ็คกี้9หนูอาแจ็คกี้9หนูอา
ได้อยู่แล้วครับ
ในมุมผม มีหลักฐานเท่าที่เห็น ก็ส่งให้พวกพี่ตรวจสอบ
พี่โนมานี่นะพี่
ไอ้พวกไอ้นี่เปล่ากำลังขึ้นเปล่า
คือมันเป็นอย่างนี้พี่เอาเงี้ยคือตอนเนี้ยผมว่าไอ้ เมื่อวานอะ ถ้าถามว่าอินเวดมีส่วน มีสิทธิ์สงสัยไหม ทุกแก๊งมีสิทธิ์สงสัยหมดพี่เพราะว่าหนึ่งแล้วมันไม่ใช่จักรพรรดิแล้วทีเนี้ย ก็อาจจะเห็นว่าเอ้ยมันก็ใช้ไป2ลูกแล้วทำไมมันใช้ได้อีกวะ นี่มันคือคำถามนะพี่มันคือคำถามที่ TC ตรวจสอบแต่ว่า TC ทำงานผิดพลาดเองส่วนเนี้ย
ไอ้คือตรวจสอบแล้วเขามีการสต็อกฮาคีไว้
โอเคครับพี่แล้วทีเนี้ย
ยอมรับแล้ว
ทีเนี้ยอินเวดก็ในมุมของอินเวดนะ เขาก็มองว่าเอ้ยมันใช้เกินหรือเปล่าเขาก็เลยไปถาม TC ว่าเอ้ยเช็คตรวจสอบให้หน่อยครับว่าฮาคีที่เราไม่ได้ใช้มันเกิน3ลูกไหมเกิน2ลูกไหม แล้ว TC ก็เป็นคน TC เป็นคน ยืนยันมาเองว่าเขาใช้เกิน ก็คือ TC ตรวจสอบผิดพลาดแล้วอย่างเงี้ยอินเวดผิดข้อไหนพี่
ผิดตรงที่เขาบอกว่ามีการเปิดแล้วเขาบอกว่ามีหลักฐาน ซึ่งพอเราทวงถามถึงหลักฐานแล้วเขาไม่มีให้และเราทางฝั่งของTC เนี่ยก็ไปพยายามหาหลักฐานทุกอย่างแล้วซึ่งมันไม่มีการเปิด
ใช่แต่ TC เป็นคนยืนยันเองเลยนะพี่ว่าถ้าที่อินเวดไปถามอ่ะแล้วทีนี้พอบอลมาถามแดนนี่ใช่ป่ะแดนนี่ก็บอกว่ามีการจดเวลาไว้ เพราะแสดงว่าอย่างนี้ TC ก็ทำงานผิดพลาดเองป่ะพี่
คือมันมีอยู่ลูกหนึ่งอ่ะที่คนชื่ออะไรชื่อหวังเขาบอกเขากดผิดอ่ะ
ใช่ในส่วนเนี้ยถ้าพี่ผมถ้าอินเวดผิด
นั่นแหละ ในส่วนที่เกิน
TC ก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วย ว่าTC ตรวจสอบผิดพลาดเองหนึ่งอินเวดก็คือเข้ามาแจ้ง
อ๋อไอตรงส่วนนั้นน่ะผิดพลาดอันนั้นรับผิดชอบเรื่องนั้นไปแล้วครับ เมื่อวานรับผิดชอบกับบอลไปเรียบร้อยแล้ว เคลียร์รู้เรื่องเข้าใจแล้ว แต่เพียงแค่ว่าไอ้จังหวะเวลาที่อินเวดเขามาแจ้งน่ะ มันไม่ตรงกับเวลาที่เขากด
อืม อย่างงี้
เพราะว่าทุกครั้งเวลากด
เขามาแจ้งเขายืนยันนะครับ ว่าแบบมีคนกลางจริงๆ แต่ไม่มีหลักฐาน
ไม่ใช่เรื่องหรอกเดี๋ยวดราม่าก็ดราม่าเรื่องส้นตีนนี่ก็เรื่องของแม่งดิชีวิตนี้มึงไม่ต้องทำเหี้ยแล้วถ้าดราม่าเรื่องแค่เนี้ย
โทษครับโทษทีโทษที
ส่วนเรื่องบทลงโทษเนี่ย เดี๋ยวสรุปมาอีกทีหลังจากจบ story ทีเดียวเลย ว่าเราก็ไม่ได้อยากขัดให้เล่นตามปกติไปก่อน
ได้ครับได้
ขอถามนิดนึงครับไอฮาคินี่แก้ไขมาแล้วใช่ไหมเดตมาแล้วใช่ปะเอา patch แล้วใช่ไหมฮาคิเนี่ย
ผมเห็นเขาประกาศว่า
ฮาคิเดี๋ยว
ใช้ได้แค่สอง
พูดนี้เดี๋ยวจะให้กำหนดรายชื่อมาก่อนครับ
กำหนดแล้วกำหนด
ไม่หมายถึงว่าตัวฮาคิเองอ่ะคือกำหนดเวลามาแล้วใช่ไหมตัว item อ่ะตัวอัปเดตอะไรเรื่องโอเค
แก้เดี๋ยวน่าจะแก้เสร็จวันน่าจะทันนะครับทันรอบ3 ทุ่มเนี่ยครับอนาคตน่าจะเป็นทำออกมาเป็นสองสีจะได้แยกง่ายครับว่าแก๊งฝ่ายไหน
คุยต่อเลยคุยเรื่องนี้ต่อเลยคุยเรื่องนี้ต่อเลยครับเดี๋ยวมันเสียเวลาผมจะรีเซิร์ฟละ
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวกลับไปเล่นก่อนครับไอ้ส่วนเบื้องบทโทษเดี๋ยวเราเวลาจบ story เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกที
นะครับ
ได้ครับพี่ผมยังไงก็ได้ผมยังไง
อัปเดตหลัง3 ทุ่มครับ
เพราะว่ายังไม่อยากจะคุยอะไรตอนนี้มันเดี๋ยวมันจะเสียอารมณ์กันเปล่าๆครับ
ผมขอถามได้ไหมครับพี่
ครับ
ว่าฮาคินี่เจ็ดเทพถือได้สองลูกใช่ไหมครับพี่แล้วมีการจดรายชื่อว่าใครถือได้บ้างใช่ไหมครับ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ ระบุคนอื่น
แต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับพี่
เปิด
เอาแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็
เอาแล้ว
เป็นหัวหน้าแก๊งถือหนึ่งลูกแล้วก็
เอา แล้ว
ตัวแทนแก๊งถือหนึ่งลูก
เอาแล้วโดนถามเรื่องฮาคิเกินแล้วเอาแล้
แต่ตัวแทนแก๊งเนี่ยคือเราก็ไม่ได้กำหนดว่าแบบต้องเป็นคนนี้เท่านั้น
ว
ก่อนหน้านี้ที่แท็กขึ้นมา พี่ก็จดชื่อไปนานมากตั้งแต่แรก ๆ เลย
ใช่ครับตั้งแต่แรก
เรากำหนดรายชื่อมา
อาเธอร์ไม่ได้เปิดครับอาเธอร์ตายเมื่อคืนอาเธอร์ไม่ได้เปิดอาเธอร์ตาย
ครับ
ใช่ครับ
ก็ต่อไปนี้เรื่องการถือแล้วก็การซื้อขายจะทำให้มันชัดเจนแล้วก็จะไม่มีข้อผิดพลาดครับ ไม่ต้องกังวลตอนนี้เราได้เริ่มดำเนินการหมดแล้วครับ
เปิดในบ้านโคอีอะไร อาจารย์เปิด
ใช่ไหมครับพี่ที่แท็กมาถามพี่เมื่อวานที่พี่บอกว่าใช้ได้แล้วมันเป็นการฮิวทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ คือมันเป็นของกิจกรรมผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเก็บไว้เหมือนกันนะแล้วก็มันไม่ได้มีขายครับเขามีแค่ชิ้นเดียวแน่นอน
แค่ถามเพื่อนมาแล้วว่าไม่มีใครได้รับฮิวเลยครับ จากลูกที่เขาใช้ พี่ยืนยันมาว่าได้ฮิวทั้งสองฝ่าย
มันต้องได้นะครับ
ไม่มีครับพี่แท็กถามเพื่อนมา
ผมก็ไม่ได้ฮิวพอดีเลย
เพราะมันเป็นไฟล์แรกมันอย่างที่พี่เห็นครับพี่มันมีผลอยู่นะ
ครับ
แต่ถ้าผมชนะเรามีมาหนักกว่านี้แน่แหละใช่ไหมพอเอ้ยเชื่อผม ยาวแท็ก
ผมไม่ได้อะไรผมก็แค่สงสัยผมก็แค่ถามไง
ผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากเรื่อง
บทเป็นไปตามนะครับ
ไอ้เรื่องนั้นน่ะไอ้เรื่องฮาคิอะไรนะแต่ผมก็มาคุยให้มันเป็นวิธีมันผมแสดงความบริสุทธิ์ใจ ผมไม่ได้แบบจะมาจับผิดอะไรพวกคุณเลย จริงๆ ก็ไม่ได้จับผิดนะ ใบผมก็ไม่ได้แจ้งผู้อินเวสสักคนเลย เรื่องใบผมก็จะคุยว่าจะ
ไม่จับผิดที่อะไรสัตว์มึงเช็คหลอกมาร้องไม่จับผิด
แล้วถ้าจะแจ้งก็ค่อยแจ้งตอนจบดีกว่า ตอนนี้มันเกิดการจับผิดกันเกิดขึ้น อยากจะแจ้งใบมันเกิดขึ้นเนี่ยน้องผมก็โดนใบกันไปหลายคนแล้วพาวรถล่าสุดโดนใบส้ม ใช่ไหมเดี๋ยวเพิ่งรีบดีกว่าครับเรื่องใบอะเล่นให้มันจบไปก่อน ต้อง105กว่าเราจะจบ
โอเคงั้นก็อันนี้ผมว่าเรื่องใบเนี่ยเรามาแจ้งที่ผมไว้ก่อนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวสะสมไว้ให้ว่าแบบมีเรื่องอะไรบ้าง
แล้วเดี๋ยวพอจบเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีดีกว่า
ใช่ครับมันขาด feel อะเล่นๆไปเถอะ
จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบแจ้งใบด้วย ตอนจบมาอาจจะแบบเคลียร์ใจกันแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรกัน จะได้ไม่ต้องโดนใบกันทั้งสองฝ่าย
เรื่อง
ครับ
ใช่ถูกเรื่อง TC เรื่องไอ้
มาแล้วมาแล้ว
ผมไม่ได้ติดอะไรแล้ว มันผ่านไปแล้ว ผมทำอะไรไม่ได้อะ
แฟนคลับ
ผมศพผม
มากหน้าหลายตามาเพิ่ม
แต่บาง ศพก็ยัง
แฟนคลับมากหน้าหลายตามาเพิ่ม
อันนี้ผมขอ
พูดนิดเดียวเอง
ส่วนตัวได้ไหมครับ
เอาดิมึงด่ากูดิ
ดีแล้วนะ
กูกระทืบเลยวันเฮดอะมึงด่ากูดิ
แป๊บเดียวเองอะ
มึงด่ากูดิ
เชิญเลยครับ
สะดวกไหมครับคุณศักดิ์
มาเลยครับ
ส่วนตัว
ว่ามาเลย
เอาดิ
ขอคุยส่วนตัวครับ
อันนี้ผมเสนอหน่อยนะเรื่องฮาคิอ่ะคือถ้าสมมติว่าเราให้มันรีรอบวันอะเป็นตอน6 โมงเช้าแทนเที่ยงคืนอ่ะมันจะนับง่ายกว่าป่ะพี่คิดว่าไงครับ แบบเราจะไปรีหนึ่งรอบวันอ่ะตอน6 โมงเช้าหรือไม่ก็ตี 5แถวๆเนี้ย มันจะได้ไม่ต้องเขาจะได้ไม่ต้องมานับคอยข้ามวันอ่ะว่าหลัง
อุ้ยขัดอย่างนั้นอย่างนั้นผมเล่นไฟกันหลังเที่ยงคืนนี่ทำไงอะ
เที่ยงคืน
ไม่คนที่เขาไม่เล่นเช้านะ
ใช่
เออใครจะไปอยู่เช้าบ้าเปล่า
ไม่ผมหมายถึงว่ารีแบบ reset ศูนย์ตอนหลังเอ้ยตอนเช้าเช้าครับเข้าใจปะ
เข้าใจแล้วเวลานั้นมีใครอยู่ตรวจสอบอ่ะ
เออถ้ามันกลางอาทิตย์ตอน6 โมงตี 5 7 โมง8 โมงใครอยู่อะ
แต่เพราะส่วนใหญ่แบบเขาใช้หมดรอบวันใช่ไหมในหนึ่งวันอ่ะเขาใช้หมดเสร็จคือหลังเที่ยงคืนเขาก็จะใช้ได้ใหม่เลย
มันจะง่ายเวลาเราตรวจสอบแล้วก็นี่ไง
ใช่ถ้าเขาไม่ได้กดตอนแบบ5 ทุ่มอย่างเงี้ย
ทำไมวะกูแค่ไม่เข้าข้างบางบอลเอง
ได้ไฟใหญ่ไฟ
เป็นไรวะพี่ตีก็เข้าข้างรู้ว่าเข้าข้างไปแล้วไงกูแค่ไม่เข้าข้างมันเองเป็นไร
ได้ไม่มีปัญหาครับฝากเตือนฝั่งคุณด้วยจบแล้วครับทีซีผมวันนี้ผมขอตัวไปได้หรือยังครับ
ได้
ได้เลยครับครับ
ได้เลย
โอเคครับเชิญครับ
เชิญ
ก่อน
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่นี่ครับแท็กขอซื้อฮาคิได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
เลยโอเคครับหลังรีก็ได้ครับพี่
รอครับ
ไปวะกูก็แค่แบบเออไม่เข้าข้างเองอะไรขนาดนั้น